สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่งาน ประกวดพระชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทยนะครับ นี่ครับ จัดโดยคุณกัญชลีประธานจัดงานนะครับวันนี้ ที่ห้องแสตมป์ทองไปรษณีย์หลักสี่นะครับถนนแจ้งวัฒนะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับท่านใดมีพระจะมาประกวดก็มาประกวดได้นะครับ จะจัดงานเป็น ระยะระยะนะครับนี่ก็ คณะกรรมการตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ คุณกัญชลีก็มาแล้วนะครับ พร้อมแล้วที่จะรับตรวจพระนะครับท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็นี่มาได้เลยนะครับ นี่ครับอาจารย์แม่หมูก็มาครับ สวัสดีครับคุณแม่หมูครับนี่มาแล้วสวัสดีครับนี่ครับใครมีพระสกุลวังนะครับ ต้อง ไม่ผ่านมือแม่หมูไม่มีครับต้องผ่านนะครับนี่ครับสุดยอดเลย วันนี้คุณ แม่หมูก็มาวันนี้นะครับโต๊ะที่หนึ่งนะครับ สมเด็จวังหน้านะครับหรือพระสกุลวังนะครับ นี่ครับ มีพระเนื้อหยกเลยครับนี่มองเห็นนี่พระเนื้อหยกสวยงามมากครับ นี่มาแล้วครับ นี่อาจารย์สุเทพ โต๊ะที่หนึ่งพระสมเด็จก็มาแล้วครับมาจากลำปางเลยนะครับอาจารย์เดินทางมาไกลเลยครับ นี่ครับ พระสมเด็จนี่อาจารย์หนึ่งเมืองนนท์ก็มาแล้วนะครับนี่ครับสวัสดีครับอาจารย์นี่แบบนี้อาจารย์ครับ
เรียนเชิญนะครับในการชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์และพระเครื่องไทย
ครับผม ครับผม
ของอาจารย์กันนะครับเรียนเชิญฮะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับนี่ครับโต๊ะที่หนึ่งนะครับพระสมเด็จ อาจารย์ก็มาร่วมเป็นกรรมการ ตัดสินด้วยนะครับ นี่ครับคณะกรรมการก็พร้อมแล้วครับที่จะรับพระ โต๊ะที่หนึ่งพระสมเด็จนะครับ สวัสดีครับนี่ ก่อนที่จะเราส่งสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ อาจารย์สุรเชษฐ์สวัสดีครับผมนี่หลวงพ่อก็โอ้โหนำพระมาประกวดเลยครับ นี่ครับ ก่อนที่จะส่งประกวดแล้วก็มาตรวจพระที่นี่ก่อนนะครับ
พระเนื้อผงที่
อาจารย์ก็จะ
รองลงไปจากวัด
ดูให้นะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
เรื่อง แล้วพิมพ์ทรงโดดเด่น
สมควรจะส่งประกวดหรือไม่ส่งประกวดนะครับเราก็จะมาผ่านเครื่องขยายขนาด
จะมีขนาดนี้
1600x ขึ้นไปก่อนนะครับนี่ครับ
ก็ไอ้นี้ครับ
ถ้าบอกว่าส่งได้ก็ส่งนะครับนี่ครับ หลวงพ่อท่านได้พระมาท่านก็มานี่ครับ มาให้ส่ง ตรวจครับมาตรวจสอบก่อนได้ครับก่อนที่จะส่งประกวดนะครับ
พระอาจารย์
ปกโพวัดระฆังนะครับ
เยอะเลย
ปกโพมีทั้งหมด4พิมพ์ ที่พบเจอนะครับ
อ๋อสี่พิมพ์
4พิมพ์4แบบอย่าง
อันนี้ของ หม่อมวิชุดาด้วยซ้ำ
นี่มากำลังส่องนะครับ เพื่อจะส่งประกวดนะครับ ก็จะมาดู
ก็เป็นเรื่องที่ว่า
เนื้อมวลสารก่อนนะครับ
เขาจะเล่นพิมพ์ไหน นะครับพิมพ์
พิมพ์นิยม
ขาชิดขาเต็มขาติดขาโผล่มีหลายอย่างฮะ แล้วก็ใบโพก็แตกต่างกัน ในเรื่องของดินสอ บางคนไม่เข้าใจพอเอาไปให้เขาก็ตีว่าไม่ใช่คำว่าไม่ใช่ก็คือก็ตัดความรำคาญ
สวัสดีครับนี่อีกโต๊ะหนึ่งครับหลวงปู่ทิม ถ้าใครไม่เคยเห็นก็มาดูได้ครับที่ งานประกวดพระนะครับวันนี้คุณกัญชลีชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทย นี่ครับก็ได้นำมาให้กับ FC ได้กราบไหว้นะครับ มีพระให้ เช่าหาเป็นจำนวนมากนะครับพระเก่า สวัสดีครับอาจารย์นี่ครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็มาดูได้ครับนี่เป็นเรียก นี่ครับสุดยอด มีทั้งหลวงพ่อเดิม นี่ครับมเหสวนนี่ เรียกว่าเสมาซุ้มเสมาพิษณุโลกใช่ไหมครับ
ไว้เสมา ใช่
ครับ นี่โหนี่พระองค์นี้
เพราะไป
สุดยอดของพ่อไปนี่หายากสุดยอดเลยครับ นี่นักเลงพระพลาดไม่ได้ครับ เหนียวคงกระพันชาตรีอยู่นี่ครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดเท่านั้นเลยครับ นี่หลวงพ่อปานนี่หลวงพ่อ
ร้านเนื้อดิน
ใช่ไหมครับ หลวงพ่อปานหรือหลวงพ่ออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ พ่อปาน เม็ดขนุน
เม็ดขนุนนี่ครับ พระสมเด็จโอ้มีเกือบครบหมดเลยครับเนี่ย นี่หลวงปู่ทิมนี่ครับ นี่งานชมรมพุทธศิลป์นะครับ พระเครื่องไทย นี่ครับคุณหญิงพระสมเด็จก็มานะครับวันนี้ครับนี่ครับได้นำพระมา เพื่อออกร้านให้กับ FC ได้เลือกหานะครับนี่ ส่วนมากจะผ่านการตรวจเรียกว่าเช็คด้วยเครื่อง มาเกือบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อทองคำ เนื้อทองบุทองแล้วก็ หน้ากากเงินหน้ากากทองนะครับ นี่พระกิ่งประวเรศ มีเกือบครบทั้งหมดเลยนะครับนี่เนื้อหยก นี่จะเป็นหยกนะครับเป็นหยกเนื้ออ่อนหรือนี่ครับ พระสกุลวัง มีกำไรหยกต่างๆนะครับนี่ครับ พระกิ่งประวเรศพร้อมใส่กรอบเรียบร้อยเลยนะครับ ก็มาหาได้ที่งานประกวดพระนี่แหละครับมีเกือบครบกับทุกอย่างเลยนะครับ FC สนใจพระแบบไหน นี่เป็นพระเนื้อหยกนะครับ พระก้อนเส้าก็มีนะครับนี่ พิมพ์ก้อนเส้าพิมพ์ เรียกว่า มีหลากหลายให้เลือกนะครับ เครื่องนางในก็มีนะครับนี่สร้อยแหวน มีเกือบครบทุกชนิดเลยครับที่นี่ครับ กำไลสร้อยแหวนพระ นี่ทางวรรณคดีก็มีนะครับ มี12นักษัตรเรียกว่าตามวันเดือนปีเกิดเลยนะครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์วิสุทธาเทพสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่อาจารย์ก็มา ตรวจพระให้ด้วยนะครับวันนี้องค์ละ100ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับในงานครับพิเศษครับในงานครับ
ในงานประกวดพระอาจารย์ก็จะมาออกบูธแล้วก็ตรวจพระให้กับ FC องค์ละ
อาจารย์ช่วยโหลด
100 บาทนะครับ
แอป Gemini ด้วยนะครับ
มี
G
มีเฉพาะในงานนะครับเนี่ย
GPT GPT ได้ไหมคะ
ตัว
เฉพาะในงาน
ต้องเป็น Gemini เหรอคะ
G E
ChatGPT ไม่ได้
ChatGPT มียังฮะ
องค์ละ 100 บาทนะครับ
อ๋อถ้ามีไม่ต้องโหลดแล้ว
ครับโต๊ะนี้ก็จะเป็นของคุณเดือนนะครับนี่ก็ได้นำพระ เก่าเก็บจากคุณปู่นะครับได้นำมาให้กับ FC ได้เลือกหานะครับนี่
โรงเรียนไม่มี
มางานประกวดก็จะนี่แหละครับ ให้กับ FC ได้ มีหลวงปู่ทิมนะครับ นี่พระอะไรนะคุณนึกไม่ออกเนี่ย
ไหนพระร่วง
พระล่วง
พระร่วงค่ะ
พระล่วงรางปืน
ระวัง
ปู่ลพบุรีป่ะครับ
ใช่
โอ้โหนี่ครับกำลังจัดอยู่นะครับพอดี
อาชินกำลังจัดเพิ่งมาถึง
ครับผม นี่ครับใครชอบทองทองก็มีครับนี่สีทอง กุทองกรอบทองกรอบไมคอนสีทอง
กรอบไมคอนสีทอง แล้วก็มี พระใส่วังหน้า
พระสายวังครับนี่ มีเครื่องราง
คณาจารย์
มีเกือบจะครบแล้วครับนี่เครื่องราง เบี้ยแก้ กุหน้ากากเงินหน้ากากทองนี่ครับ
เรียงก่อนสีดำไม่สีดำ
เนี่ย เนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อทองคำนะครับ ข้างหลังมังกรนะครับ
เทศ
นี่สวยนะครับเนี่ย
อือหือสวย
พระชุดนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับหอม100 ปีนะครับอยู่มา150 กว่าปีก็ยังหอมนะครับนี่ครับ2401นะครับจะมีพิมพ์พ.ศ.ไว้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับ เปิดกล่องออกมาก็จะหอมครับนี่เขาเรียกว่าพระหอม หอม100 ปีมีเกือบจะทุกพิมพ์นะครับ มีพระเรืองแสงนะครับเวลาถูกแสงหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็จะสว่างยามค่ำคืนครับ นี่ครับ ครับ พระหอม นี่เรียกว่าชุดนางในนะครับมีกำไล มีสร้อย ครับ มีพระ ที่ผมชอบที่สุดคือพระในกรอบไม้นี่ครับ เรียกว่าเช่าองค์เดียวครบหมดเลยนะครับ สวัสดีครับนี่ครับ หมอนบาทน้ำมนต์นะครับ มาในงานนี้เห็นเรียกว่าได้เห็นหลายๆอย่างนะครับครบเลย
เรา อยากให้ทุกคนได้ประหยัดกันนะครับ แล้วก็ที่จริงนะครับคือปกติก็คือคนที่ไว้นะครับ แล้วเราลดราคาไปเลย ถ้าหลอก ถ้าหลอกจากอะไรไปนะครับ ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
สวัสดีครับอาจารย์นี่พลาดไม่ได้เลยจับพลังนะครับนี่อาจารย์สินแสก็มาแล้วนะครับนี่ FC ท่านใดจะตรวจพระหรือเช็คพลังก็มาหาอาจารย์ได้เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยว
มาแล้วครับมาพร้อมแล้วครับนี่ครับ
คุยกับน้องแป๊บก่อนครับ
นี่ครับอาจารย์สุเทพโพมั่นก็ กำลังตรวจสอบพระให้กับ FC นะครับนี่
การเก็บนานผมจบจากนี้มันเรียนเหาครับ ผมเลยดูเคลือบออกดูเคลือบเป็น
ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนี่อาจารย์สุเทพโพมั่นมาจากลำปางเลยนะครับเดินทางมาไกล
ครับผม
มาเป็นกรรมการแล้วก็ตรวจสอบให้กับพระ FC ก่อนจะประกวดก็มาให้อาจารย์ดูก่อนก็ได้ครับ
ตอนนี้สมเด็จกำลังดังสมเด็จคนส
นี่ครับอาจารย์เมตตา มากครับสูงมาก นี่อาจารย์มาแล้ว อาจารย์หนุ่ยเมืองนนท์ก็มานะครับ ที่พลาดไม่ได้คือแม่หมูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมา สวัสดีครับ